นักเรียนคะธาตุทุกชนิดเนี่ยเป็นสารบริสุทธิ์นะคะที่ประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆซึ่งเราเรียกว่าอะตอมค่ะ
อะไรมา
เปล่าไม่มี เออ
ใครไล่มา
ไม่มีไง
ทางนี้
โอ้ย
คืนนี้อย่าลืมวิดีโอคอลมาหา นอนหลับฝันถึงกันด้วยนะ สแน็ค
เฮ้ย
อะอะอะไร
อะไรอิง เฮ้ย มือถือฉัน เฮ้ยอิง ทำอะไรอ่ะ
สแน็คในมือถือนี้ใครส่งมาเนี่ยฮะทั้งบอกฝันดีทั้งบอกคิดถึงคืออะไรนี่เธอแอบมีกิ๊กเหรอฮะนี่เธอแอบมีกิ๊กใช่ไหม
ตื่นเต้นมากอะแอล
โอ้ยเป็นเพราะเธอนั่นแหละ
โอ้ย
เป็นเพราะเธอนั่นแหละ
ขอโทษฉันขอโทษ
ที่หลังอย่าทำอีกนะ
รู้แล้วก็ขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อิงอิงพวกเธอสองคนมีเรื่องอะไรกันอีกแล้วอ่ะ เห็นเธอโดนสแน็คด่าทุกวันเลย
เปล่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
เหรอ
อืม
ไม่มีอะไร เอออิงเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครูยังไม่มาเลย
อิงอิงอิง คือฉันอะมีเรื่องจะบอกเธออะว่าจะพูดตั้งหลายทีแล้วว่า
เรื่องอะไรพิมพ์ทำไมทำหน้าซีเรียสแบบนั้นอ่ะ
ก็ คือฉันคิดว่านะสแน็คอะเขากำลังปั่นหัวเธออยู่
ฮะปั่นหัวฉันหมายความว่าไงอ่ะ
คุณย่าเธอคิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหม
อืม
สแน็คอะเขาคอยโยนความผิดให้เธอตลอดเลยไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรกันอะเธออะก็จะเป็นฝ่ายผิดตลอดโดนสแน็คเขาด่าตลอดจริงไหม
จริงใช่เลย
เฮ้ยพิมพ์กับปุณพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะคือสแน็คอ่ะรักฉันใช่ไหมแล้วฉันก็รักสแน็คไปพูดแบบนี้ได้ยังไง
อิงฉันรู้นะว่าเธอสองคนอะรักกันแต่ถ้าเธอทนต่อไปแบบเนี้ยเธอจะเป็นบ้านะ
ฮะเกินไปแล้วจะเป็นบ้าได้ไงเวอร์ไปแล้วปุณ
จริงๆอิงคุณย่าไม่ได้เวอร์หรอกพฤติกรรมแบบนี้จะเสี่ยงทำให้เธอเป็นโรคซึมเศร้าได้นะเขาเรียกว่าเป็นพวก gaslighting อะแบบว่าสแน็คใช่ไหมก็จะคอยแบบเอาตัวรอดจากความผิดแล้วก็โยนความผิดให้เธอพอเธอต้องมาเจอเรื่องแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆทุกวันน่ะเธอก็จะยิ่งเครียดเครียดเครียดและสักวันหนึ่งอะเธอก็จะเป็นโรคซึมเศร้านะ
ฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่ะ มีสิ วิธีสังเกตง่ายๆนะว่าเขาเป็นพวก gaslighting หรือเปล่าข้อแรก หาเรื่องตำหนิฝ่ายตรงข้าม
นักเรียนคะธาตุทุกชนิดเนี่ยเป็นสารบริสุทธิ์นะคะที่ประกอบด้วยอนุภาคเล็กๆซึ่งเราเรียกว่าอะตอมค่ะอะตอม
ใครอะไรมา
ไม่มี
อะไรมา
เปล่าไม่มี เออ
ใครไลน์มา
ไม่มีไง
ทางนี้
โอ้ย
นี่ครูสอนอยู่ดูโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะนี่ครูสอนอะไรรู้ไหมรู้ไหมอะตอมคืออะไร
อะตอมก็ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้
วันนี้
เอ้ย
คนละอะตอมแล้วมีหน้าสอบตกตลอดเลยทำไงกับเธอดีเนี่ยนี่เธอไม่ตั้งใจเรียนนะเธอต้องมายืนใกล้ๆครูที่หน้าห้องเลยหน้าชั้นเรียนเลยเพราะอยู่ตรงนี้มันห่างไกลไปแล้ว เออสแน็ค อะไรเนี่ยในมือเนี่ย
เปล่าครับไม่มีอะไร
แม้ให้ไปยืนหน้าห้องยังจะต้องติดมือถือไปอีกไปยืนอยู่นี้ไปไปเลยไปเลยยืนใกล้ๆกันจะได้ยินครูสอนชัดๆเลยอะตอมเป็นอนุภาคเล็กๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นสารไง
คิดถึงเหมือนกัน คืนนี้อย่าลืมวิดีโอคอลมาหา นอนหลับฝันถึงกันด้วยนะ สแน็ค
ส่วนน้ำเนี่ยนะก็เป็นส่วนประกอบของอะไรคะ
สแน็ค
เฮ้ย
อะไร
อิง เฮ้ยมือถือฉัน เฮ้ยอิง ทำอะไรอ่ะ
สแน็คในมือถือนี่ใครส่งมาเนี่ยฮะทั้งบอกฝันดีทั้งบอกคิดถึงคืออะไรนี่เธอแอบมีกิ๊กเหรอฮะนี่เธอแอบมีกิ๊กใช่ไหม
ก็เพราะเธอนั่นแหละเป็นเพราะเธอไม่มีมารยาทไงเช็คมือถือฉันเนี่ยคนเป็นแฟนกันอ่ะมันก็ต้องไว้ใจกันเนี่ยเขาเรียกว่าเธอไม่ไว้ใจฉัน ก็เป็นเพราะแบบนี้ไง
ฮะ เป็นเพราะฉันเหรอ
ใช่เธอบีบบังคับฉันเองนะเธอทำอย่างเงี้ยทำให้ฉันต้องไปหาผู้หญิงคนอื่นเป็นแฟนกันก็ต้องไว้ใจกันทำแบบเนี้ยใครก็ทนอยู่ด้วยไม่ได้หรอกครับผมไปเข้าห้องน้ำนะครับ
เออเออเออเข้าห้องน้ำจ้ะ
เออสแน็คสแน็คเดี๋ยวก่อน
นักเรียนนี่วิชาวิทยาศาสตร์เรียนเรื่องอะตอมจะมาทะเลาะกันไม่ใช่วิชาดราม่านะคะ
ครูคะหนูขอไปเข้าห้องน้ำด้วยค่ะสแน็ครอด้วย
เออ เออเออพิมพ์ คุณย่าอ่ะ เอช ทู โอ คืออะไรคะ
ออกซิเจน
น้ำไงน้ำ
น้ำบั่นทอนความมั่นใจ กินอะไรดีกันวันนี้
ข้าวผัด
ข้าวขาหมู
กะเพราไก่
ข้าวผัด
ข้าวผัดข้าวผัด ได้เลยทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆนี่ครูมีข่าวดีมาแจ้งค่ะบอร์ดเทศกาลสงกรานต์ที่ห้องเราจัดน่ะที่โรงอาหารน่ะได้รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ นี่ ผอชมเชยมากเลยนะว่าไอเดียการจัดเนี่ยแปลกแหวกแนวชนะเลิศเลยค่ะ
โอ้ครูขาพวกเราเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้อิงเลยนะคะเป็นไอเดียของอิงเลยค่ะ
จ๋า
ใช่ค่ะครูนอกจากอิงเขาจะเป็นคนคิดแล้วเขายังเป็นคนช่วยหาข้อมูลด้วยนะคะ
หรอโอ้โหแหมห้องเราได้หน้าพ่ออิงเลยนะ
จริงเหรอมั่วปะเนี่ยเธอไปก๊อปใครมาปะเนี่ยสภาพอย่างเธอคงไม่มีปัญญาคิดไอเดียดีๆได้หรอก
เฮ้ยสแน็คทำไมเธอพูดแบบนี้อ่ะก็มันเป็นไอเดียเราจริงๆนะทำไมเธอถึงพูดอะไรแบบนี้
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะก็อิงเป็นคนคิดเองจริงๆอ่ะ
เออใช่อิงเป็นคนคิด
โอ้ยไม่ใช่หรอกปกติอะอิงเขาไม่มีปัญญาคิดอะไรแบบนี้หรอกไปก๊อปโรงเรียนอื่นมาปะเนี่ยนี่ทำเองชัวร์เลย
นี่สแน็คเราถามจริงเราเคยดีในสายตาเธอบ้างไหม
เอาจริงๆนะอิง ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นอะไรดีสักอย่างเลย
เฮ้ยสแน็คทำไมนายพูดจาแบบนี้เนี่ยอิงเขาก็ไอเดียดีตั้งหลายเรื่องใช่ไหมคุณย่า
เออใช่
เออเรามันไม่ดีทำอะไรก็ผิดไปหมดแล้วแหละ
อิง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 
อีอีอีไปไหนอะไปไหนคะ
ไปโดดตึกค่ะ
ไปไปโดดตึกค่ะ
ค่ะเขาล้อเล่นค่ะเขาล้อเล่น
เอาเราเล่นเหรอ ตกใจหมดเลยอะแน่นะ หัวเราะอะไรเนี่ย
สร้างสถานการณ์ให้คุณผิด
จริง
เออตื่นเต้นมากอ่ะ
จริง
เฮ้ยพิมพ์ ถ้าอิงมาบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นเราไปทำอะไรอ่ะให้บอกว่าเราไปซ้อมดนตรีนะซ้อมดนตรีจนดึกเลยคุณย่าด้วยนะ
เอ้าแต่เมื่อวานอ่ะพวกเราเรียกนายมาซ้อมอ่ะนายเป็นคนไม่ยอมมาซ้อมเองนะ
เออใช่เลยขาดมือกีตาร์เลย
เดี๋ยวคราวหน้าฉันมาเล่นให้แต่ตอนเนี้ยเอาแบบนั้นก่อนนะตามนั้น
A few moments later.
สแน็ค เมื่อวานไปไหนมา
เอาเมื่อวานก็ ไปซ้อมดนตรีกับพิมพ์กับคุณย่าไง
ไม่เชื่อ
เอ้า ไม่เชื่อก็ไปถามสองคนนี้ดูดิอ่ะถามดิ
พิมพ์ปุญญาเมื่อวานสแน็คเขาซ้อมดนตรีกับพวกเธอเหรอ
เออ คือว่า
เอาว่าไงพิมพ์ปุญญาเขาต้องไปซ้อมดนตรีกับพวกเธอหรือเปล่า
เฮ้ย
อ๋อซ้อ
ซ้อ ม
มมั้ง
ซ้อม
เออ
ฮะซ้อมจริงเหรอ
น่ะเห็นไหมบอกแล้วฉันไม่ซ้อมดนตรีไม่เชื่อกันไงนี่คิดว่าฉันไปไหนฮะ โธ่คิดไปเรื่อยเลย
ก็ มีคนบอกว่าเจอเธอไปดูหนังกับผู้หญิงคนอื่นอะ
โอ้ยไม่ใช่อาจจะแค่อืมคนหน้าเหมือนก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นขุนพลก็ได้ใครจะไปรู้ฉันหน้าเหมือนขุนพล
แน่ใจนะ
อืม โอ้ยอิงนี่เธอเป็นโรคอะไรเนี่ยชอบจับผิดคนอื่นไม่ไว้ใจหรือยังไงฮะ ทำไม โอ้ นี่ไงก็เป็นซะแบบนี้ไงโอ้ยคราวหลังก็ไปดูหนังผู้หญิงคนอื่นจริงๆว่ะ
เออฉันขอโทษสแน็คโอ้ยฉันขอโทษจริงๆนะโทษนะฉันผิดไปแล้วนะ
คุณย่า เราทำผิดไปปะเนี่ย
นะ
นั่นดิ
เราขอโทษนะ
เอาจุดอ่อนมาเล่นงาน
นี่พวกเธอไปดูหนังเรื่องหลานมายัง
เฮ้ยแต่กะว่าจะไปดูอยู่นะ
ยังแต่ว่าแบบอืมอยากไปดูมาก
รีวิวหน่อยดิรีวิวหน่อยดิ
จะบอกว่าสนุกมากฉันหน้าตาบวมเต่งเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเราเรื่องอะทำดีตั้งแต่แรกจนจบเลย
ร้องไห้เลยเหรอ
จริงเนี่ยพวกแกต้องเตรียมทิชชู่ไปสิบกว่าแผ่นเลยจริงๆจริงตอนนี้ฉันยังอยากดูอีกรอบนึงเลยไปดูกันปะ
โอ้โห
โอ้ เธอก็อารมณ์อ่อนไหวง่ายเกินเห็นดูซีรีส์ทุกเรื่องก็ร้องไห้ไม่ต้องถึงหลานบ้าหรอกก็เป็นซะแบบนี้ไง
เฮ้ยสแน็คแต่เรื่องเนี้ยเขารีวิวกันว่ามันเศร้าจริงๆนะเพื่อนฉันไปดูก็บอกว่าร้องไห้น้ำตาแตกกลางโรงหนังเลยจริงๆ
ใช่พวกดาราที่เขาไปดูอ่ะคือฉันน่ะไปดูมาในรีวิวใช่ปะดาราก็ร้องไห้ตาบวมกันหมดเลยนะ
โอ้ก็ดาราเขาต้องโปรโมทแต่อิงเนี่ยเวอร์เกินเวอร์ตลอดขนาดดูหอแต๋วแตกอ่ะยังร้องไห้อ่ะ <laughs> แล้วก็ฟังเพลงอะไรนะก็ร้องไห้ไปหมดเพลงฝรั่งสากลอะไรเนี่ยเพลงไทยก็ร้องเคป๊อปก็ร้องโอ้โหถามว่าฟังออกไหมไม่ออกหรอกร้องไปก่อน
เอ้าก็อิงเขาอาจจะเป็นคน sensitive หรืออ่อนไหวง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นเสียหายอะไรตรงไหนเลยนี่สแน็ค
อืม นั่นน่ะสิทำไมต้องมาว่าฉันด้วยอ่ะ
พวกเธอคิดดูนะฉันพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็อ่อนไหวร้องไห้ฉันทำอะไรผิดนิดเดียวก็ร้องไห้อีกโอ้ถามจริงเหอะเธอเป็นอะไรเนี่ยเลิกคบไปเลยไป
เฮ้ยสแน็คเดี๋ยวก่อนสแน็คสแน็ค
อะไรเนี่ยคุยกันเรื่องหลานมาอยู่ดีๆบอกเลิกกันเฉย
เออนั่นดิเออแต่อิงคือเวลาสแน็คพูดอะไรทำอะไรเธอก็ร้องไห้ใส่สแน็คจริงเหรอ
จริงสิแล้วเธอจะไม่ให้ฉันลองได้ยังไงล่ะก็ดูสแน็คพูดสิทุกครั้งที่สแน็คพูดกับฉันนะฉันก็โดนตำหนิโดนด่าโดนว่าตลอดเลยอ่ะอ้วนพูดจาไม่ดีขึ้นเสียงใส่เขา ฉันไม่ได้ขึ้นเสียงเลยนะฉันแค่พูดในระดับที่ฉันพูดกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าฉันขึ้นเสียงแล้วเขาก็ด่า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 ให้ฉันไม่ร้องไห้ได้ไง
โอโอเคโอเคแต่ว่าเธอใจเย็นๆก่อนนะอิง
และที่บอกว่าทำอะไรนิดหน่อยก็ร้องมันไม่นิดหน่อยนะพวกเธอฉันอะไปเห็นสแน็คเดินกับผู้หญิงไปดูหนังกับผู้หญิงสองต่อสองอะเนี่ยฉันไปเจอกิ๊กแบบนี้ไม่ให้ฉันเป็นแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
อ๋อถ้างั้นอ่ะแสดงเขาคงโดนจับได้แล้วก็โยนความผิดให้เธอเหมือนเดิมแหละอิง
อืม
อิงเธออะก็ลองสังเกตดูว่าอาการของสแน็คอะมีตามที่ฉันพูดมาเมื่อกี้บ้างหรือเปล่า
พิมพ์ปุญญาสแน็คอะเขามีทุกข้อที่พวกเธอพูดมาทั้งหมดเลยอะ หรือว่า
ใช่อิง ตอนเนี้ยเธออะกำลังโดนสแน็คปั่นหัวอยู่นะ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร เขาจะผิดแค่ไหนสุดท้ายอะก็จะเป็นเธอเองที่โดนเขาใส่ร้ายโดนเขาว่า ตอนเนี้ยเขากำลังปั่นหัวเธออยู่ ไม่ว่าเธอจะจับผิดเขาเรื่องมีกิ๊กเรื่องแอบคุยกับสาว เธอก็จะเป็นคนผิดตลอดเลย
แล้ว ฉันต้องทำไงอะพิมพ์
เธออะต้องมั่นใจในตัวเองไว้ว่าเธออะเป็นคนดีแล้ว พอคนที่เลวอะคือสแน็คสแน็คก็เป็นคนเลว เจ้าชู้
กะล่อนมาก
นิสัยไม่ด
แล้วก็ชอบโยนความผิดให้ผู้หญิง
ี
เฮ้ย ฉันเข้าใจแล้วสแน็คทำให้ฉันหลงผิดตั้งนาน จริงๆแล้วฉันเป็นคนดี แต่สแน็คทำให้ฉันคิดว่าฉันเป็นคนไม่ดี ฉันเป็นคนเลว ฉันเป็นคน ฉันคิดผิดไปหมดเลย
เอ้ยอิงจะจะรู้ทำไมอะ
ใจเย็น
จะไปฆ่าสแน็ค
เอ้ยอิงอิงเดี๋ยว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 
อย่าห้าม
นี่เราแนะนำถูกหรือแนะนำผิดวะเนี่ย
ๆนั่นดิ แต่เนี่ยแหละนะความรักทำให้คนตาบอด
จริง